เรื่องแรปตึกนะครับขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆนะครับที่ตั้งใจทำให้พวกเราสองคนนะครับก็ซาบซึ้งมากๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับช่วงนี้วางแผนการใช้เงินของตัวเองกันดีๆด้วยนะครับเพราะว่าเราสองคนเป็นห่วงนะครับโอเค น่ารักมากๆพ่ออย่าลงพ่ออย่าลง
แหม ไม่เรา ดีใจแล้วก็เราก็ซาบซึ้งจริงๆแต่ว่าทุกคน
เราดีใจเราดีใจเสมอใช่ เราเป็นห่วง
ใช่เพราะว่ามัน มูลค่าเท่าไหร่ครับ
อ่ะ ไหน มีใครรู้ราคาเต็มบ้าง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง้
แหม ไม่รู
มันไม่ใช่2.8 ล้านอะไรใช่ไหมฮะ อ๋อไม่ใช่ครับผม เลขนั้นแหละเลขนั้นแหละ เลขนั้นแหละ
ก็เอาเป็นว่า มัน ค่อนข้างมูลค่าสูงนะครับผม
สูงมาก
ก็อยากให้ทุกคนคือช่วงนี้มันอย่างที่บอกมันช่วงนี้มันค่อนข้างลำบากอ่ะมันค่อน
ใช่ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีของก็แพงเงินก็หายาก เป็นห่วงครับไม่มีอะไรเลยแต่ดีใจมากๆใจฟูมากๆขอขอบคุณมากๆนะครับ
ชอบทำให้เราเหมือนเป็นครูห้องปกครองอ่ะ
<laughs>
แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ดีใจมากๆด้วยนะครับผม
ใช่วันนี้ก็เลยตอบแทนโดยการเนี่ยแหละ รวมคู่กันไปเลยจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาดุอะไร
ลงคู่เพื่อมาบ่นไม่ได้อะไรหรอก
ไม่ใช่หรอกจะมาดุอะไร
ลงคู่เพื่อมาบ่นไม่ได้อะไรหรอก
ไม่ใช่หรอกหยอกหยอกหยอก อะไรนะ อ๋อบอกพ่อใจเย็นๆหน่อย ล้อเล่นครับจริงๆคือไม่ได้จะรวมเพื่อดุหรอกอันนี้คือของตอบแทนล้วนๆเลยครับ